กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาชมช่องอันแม่ใหญ่เขียวนะพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่ใหญ่เขียวเพิ่นวางสิทธิ์ให้บ่าวเบนเป็นดำเนินรายการช่องต่อนะพี่น้อง นี่ก็แม่ใหญ่เขียวให้บ่าวเบน เพิ่นเตรียมของพี่น้อง จักเพิ่นสิไปให้ผู้ใดแหน่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวเตรียมของสิไปให้อัน <coughs> คนที่เพิ่นฮู้จักนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมไปเด้อพี่น้องเอ้ย โต ถุงลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้อง ช่องแม่ใหญ่เขียวนะ
สบายดีพี่น้อง ที่ชมช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเนาะ หากแต่ว่าแม่ใหญ่เขียวมอบให้หลานชายเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เนาะ
โต เพิ่นได้ถุงหยังแหน่มาลุงตุงนังเนาะ ลูกชิ้นเนาะ
เพิ่นได้ถุง
แม่ใหญ่เขียวกาเกียมพี่น้องเอ้ย เอาลูกชิ้นอันนี้ไปให้แม่ผาก ไปให้แม่สาวจอย
เอาให้พี่น้อง ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ช่องแม่ใหญ่เขียวนะ
อันนี้ของแม่เฒ่า อันแม่ของเฒ่าโมเฒ่าแม่นเนาะ เป็นป้าของแม่ใหญ่เขียว เป็นย่าของเฒ่าเบนพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นเนาะ
อันนี้เป็นเจ๊สายแดงเนาะ หลานสาวแม่ใหญ่เขียว ไม่ยากไปค่ำเนาะ
เออ
บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เจ๊เก่าเหลาพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ
อันนี้ของ
อันนี้เป็นของสาวแพง
สาวแพง
อันนี้เป็นของแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เปเฮือนใกล้ๆกันนี่ แม่ใหญ่เนาะ
โดย โดย
ผัวเพิ่นเป็นพ่อน้องของอันแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย คือญาติไปค้ำอันเจ้ อันแม่เจ๊สายแดกนั่น ผู้ข้าสิซื้อสินไปฝากให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวว่าผิดเนาะ ว่าไปให้แม่เจ๊สายแดก แม่ใหญ่อันเขียวบุญบ้านโพน แม่ใหญ่เขียวสิไปเดี๋ยวไปซื้อสินมาไปฝากให้น้าสาว โดย นั่นน่ะ บ่ได้เอาหยังให้เพิ่นเนาะ มีแต่สินว่าซั่นซะ แต่บ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งดอก แล้วบาดนี้แม่ใหญ่เขียวมันสิมอบให้หลานชายไปฝากให้แต่ละเฮือนพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นสิคนไปฝากเนาะพี่น้อง
พี่น้องเด้อ
อันเขียนชื่อแล้วว่าของไผของไผ
บ่ให้ตัวไปสะก่อนลูก ไปก็ลงมา
หลังจากนั้นก็มาฮอดเฮือนแม่ใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง อันเช่นแม่ใหญ่เขียวเพิ่นพาลูกชิ้นมาให้ เพิ่นว่าให้อันกินนำกันเฮือนลูกหลานสองสามหลังคาเพิ่นว่า
ขอบใจหลาย
ๆ โดย โดย ใจคือกัน นอนเว็นเด้นี่เนาะ เมื่อยบ่เด้นี่ โดย
ขอบใจหลายๆ เจ๊เขียวก็ได้
โดย
เอามาให้หลานให้แม่ใหญ่เป็น ขอบใจเพิ่นหลายๆ
โดย หลังจากนั้นก็สิไป
โชคเพิ่นมาน
โดย หลังจากนั้นก็มาฮอดเฮือนสาวจอยแล้วพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นสร้างเฮือนสาวจอย สิมื้อนี้ก็บ่าวเบน แม่ใหญ่เขียวให้บ่าวเบนเอาลูกซี้นมาให้แม่สาวจอยพี่น้องเอ้ย <coughs> เอ้ย มาเฮือนสาวจอยแล้วพี่น้อง
มาพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
เฮ้ย แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดย สบายดีคือกัน สบายดีตอนแลงพี่น้อง อันนี้มื้อนี้แม่ใหญ่เขียวฝากลูกซี้นมาให้
เออ ขอบคุณขอบใจเด้อ นี่เออ
โดย โดย
คนเงินเด้อ
โดย สมความมุ่งมั่นปรารถนา
แม่น
โดย เฮ็ดหยังก่อน
ไปหาเจ้า
เออ
อากาศฮ้อนๆ พี่น้อง
ฮ้อนได้มื้อนี้
ผมมาเย็บผากมาให้นะพี่น้อง ให้ขอบใจหลายๆ เนาะ แม่เขียว
โดย โดย
ขอบใจหลายเด้อแม่เขียว
โดย หลังจากนั้น
ฮอดเฮือนเนาะ
เฮาก็สิ
ไป
ไป
ไปเฮือนเจ๊
ส่วนที่เหลือเนาะพี่น้องก็สิไปให้เจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย บ้านเจ๊เกาเหลา ไป หลังจากนั้นก็ฮอดเฮือนเจ๊เกาเหลาเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแม่เจ๊เขียวเอาลูกซี้นมาฝากเจ๊เกาเหลาพี่น้อง เฮือนเพิ่นขายเผอ
พอแล้วก็จะ ไปนั่งนั่งยาย โอ้ย สาธุ
สบายดี
เออ มาเล่นนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าต่างประเทศและในประเทศพี่น้อง ประเทศลาวและประเทศไทย
โดย อันมื้อนี้ก็
บ่าวเบนบ่
โดย แม่ใหญ่ แม่เจ้าแม่ใหญ่เขียวเพิ่นให้เอาลูกชิ้นมาฝาก
พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่ใหญ่เขียวเพิ่นได้
ของฝาก
ลูกชิ้นพี่น้อง
โดย
4 โลพี่น้อง เพิ่นเอามาฝากพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเลย กินข้าวไหม
เพิ่นให้บ่าวเบนเอามาฝากพี่น้อง
โดย
ฝากอันแม่เจ๊เกาเหลา
เพิ่นมาเองบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นขายเครื่อง
บ่ได้ เพิ่นยาก เพิ่นขายเครื่องพี่น้อง
โดย
นี่ล่ะ อันนี้มาขอบคุณไอ้เบนนี่ ต้องเอาเต้นแม่ใหญ่เขียวนี่มาลูกหล่ะ มาลูกชิ้นพี่น้อง นี่ นี่
ข้าวสวัสดีปะลุงไว้ ไปแล้ว สวัสดีปะลุง
โดย ขอบใจหลาน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ใหญ่เขียวเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่ใหญ่เขียว
โดย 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 สมพรปาก
อันแม่ใหญ่เขียวขายของกะให้ร่ำให้รวยเด้อแม่ใหญ่เขียวเอ้ย เอาลูกชิ้นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเด้อ อายุมั่นขวัญยืน
โดย
แม่ใหญ่เขียวเอ้ย
สาธุ แล้วก็ เพื่อน
บ่าวเบน
โดย
เอฟซีทุกท่าน แล้วก็ช่องของแม่ใหญ่เขียวอาเต้เพิ่นให้บ่าวเบนถ่ายต่อพี่น้อง
โดย
แล้วเพิ่นก็เอามาให้นี่ ขอบบุญขอบคุณแม่ใหญ่เขียวแม่อีหล่า
แล้ว
ขอบคุณยายเขียว
โดย
เอาลูกชิ้นมาฝาก กินข้าวให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน
ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
โดย โดย โดย
ขายเครื่องก็ให้ขายดีๆ เด้อแม่ใหญ่เขียว
โดย โดย ขอสมมันปรารถนา
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้ะ จ้ะ
แม่ใหญ่เขียวเอ้ย เพิ่นมาบ่ได้พี่น้อง
หลังจากนั้นก็บ่าวเบนมาฮอดเฮือนสาวแพงแล้วเนาะพี่น้อง ที่แม่ใหญ่เขียวเพิ่นให้เอาลูกชิ้นมาให้สาวแพงพี่น้อง ก็มาฮอดเฮือนแล้ว เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือแนวใดเนาะพี่น้อง มาฮับ ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันพี่น้อง โอ้ย สาวจอยมาฮอด เลย มาฮอดสาวแพงแล้วพี่น้อง เพิ่นอยู่เฮือนพอดีพี่น้องเอ้ย อยู่ฮ้านพอดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซี
โดย
ยายเขียวบ่
แม่น
ยายเขียว
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซียายเขียว เอฟซีน้องอาเต้เนาะ
โดย
เอฟซีของทุกคนสบายดีเด้อ มีอีสังเนาะ อยู่มานุ่งคุ้งคั่วมา
โอ้ย เนาะ แม่ใหญ่เขียวเพิ่นเอาลูกชิ้นมาฝาก
โอ้ แม่ใหญ่เขียวเอาลูกชิ้นมาให้
หลานสาวเพิ่น โดย
พี่น้อง เพิ่นได้ของแซ่บๆ มาให้หลาน
โดย
เนื่องในโอกาสหยังก็บ่ฮู้เนาะ
<laughs> เพิ่นคิดจะให้ลูกให้หลานเลยพี่น้องเอ้ย
เออ แนวนั้นบ่ โตโตโต ขอบคุณหลายๆ เด้อ
มื้อแลงนี่
ยายเขียว
มื้อแลงนี่นึ่งกินเลยค่ะคุณเฮา
โดย
ขอบคุณยายเขียวแน่เด้อเบน
โดย
ขอบใจยายเขียวผ่านช่องเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มา โดย ให้บ่าวเบนมาเนาะ
ขอให้ยายเขียวอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอามาให้
เพิ่นยกช่องให้บ่าวเบนเป็นคนดำเนินรายการต่อพี่น้องเอ้ย
จะได้ก็ไปช่องบ่าวเบนนะ
โดย
จักหน่อยสิเอาช่องมาหอบซะเนาะ
โดย นี่
ยายเขียว
ยายไม่เฒ่าแล้ว
มาให้ ยายเขียว
โดย
ขอบใจน้องอาเต้
โดย โดย โดย
เอ้ย ลูกชิ้นอีหลาชอบ
อ้าว ของอีหลามา
กุ้งพี่น้อง
กุ้ง วางนี่ วางนี่ก่อน มีอีหยังอีก มีอีหยังอีก มักบ่ตัวนี้ บ่มัก โอ้ มักแต่
ตัวนี้ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
อันนี้ลูกชิ้นหมูบ่
อันนี้ลูกชิ้นไก่
ลูกชิ้นไก่
ตัวนี้ฮอทดอก
ฮอทดอก
มักบ่ เฮ็ดได้มัก ตัวได้มัก
บัดนี้เหลือถุงสุดท้ายพี่น้อง เหลือถุงสุดท้าย
ใจเด้อน้อง
ขอบใจเด้อน้องอาเต้ เบิ่งเล่น เล่นบักบ้านตุ้มต่ำตุ้มต่ำเหื่อแตกเนาะ
ยังเหลือถุงสุดท้าย บ่าวเบนสิได้ไปให้ย่าของบ่าวเบนเองนะพี่น้อง บัดนี้
โดย
ไปหาย่า โดย ไปย่า มันก็มาฮอดเฮือนย่าของบ่าวเบนเลยพี่น้องเอ้ย ซึ่งเป็นย่าแท้ๆของบ่าวเบน แต่ว่าบ่ได้ค่อยมีเวลามาจอบเพิ่นพี่น้อง มาแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง ซึ่งเป็นพ่อของพ่อบ่าวเบนเอง เพิ่นอยู่เฮือนบ่เนาะ ตอนนี้ก็ย่าบ่าวเบนกำลัง เพิ่นกำลังออกมาพี่น้อง เพิ่นยังแข็งแฮงอยู่เด้พี่น้อง ย่าบ่าวเบนก็ได้ ยังเห็นหุ่งเห็นเฮืองย่างมาอยู่เด้
ถ่ายรูป ได้ไหมพี่
นั่งตั้งเพิ่นแม่ย่า นั่งอยู่เตียงพู้นแหละ
พี่น้องพี่
นั่งเตียงนั่นแหละ
นี่นั่ง
นี่ ฮะ
ของแม่ใหญ่เขียว นี่เฮาเอามาให้เจ้า ลูกชิ้น เพิ่นว่ามาให้หนึ่ง ให้
สบายดี
ของแม่ใหญ่เขียวเอามาให้กับสบายดีปะ สบายดีพี่น้องไง
ได้พี่น้อง พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ได้ สองมือเลย สองมือ เบิ่งกล้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นได้ของฝากเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ของฝากเด้อ
ย่าของบ่าวเบนนั่นแหละพี่น้อง
ของแม่ใหญ่เขียวฝาก
ของแม่ใหญ่เขียว ให้บ่าวเบนฝากมาให้แม่ย่าของบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
เจ็บบ่ได้ไข้บ่มี
โดย
แม่เฒ่าเว้าบ่เป็น บ่เคยจักเทื่อ
แล้วพี่น้อง แล้วแม่เฒ่าแล้ว แล้วเว้าบ่เป็นแล้วอะ ให้ฮู้เรื่องเด้อพี่น้องเด้อ
อันแม่ย่าเขียวเพิ่นว่าให้มา อัน เอ้ยแม่ย่า ยายเขียวเพิ่นว่าให้มาหนึ่งให้แบ่งกันกินสามหลังคาเฮือนเพิ่นว่า
เออ
เฮือนป้า เฮือนป้าเวทแน่ เฮือนย่าโยดแน่ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็ได้
เพิ่นก็ได้ฮับเด้อพี่น้อง
เพิ่น
ทั้งหมดแล้ว
เออ เว้าอีกบ่ลอย
แล้วถ้าว่าบ่เป็นแล้วว่ะ
เออ ถ้าเพิ่นว่าบ่เป็นพี่น้อง เพิ่นก็อายุเพิ่นก็หลายปีเลยพี่น้อง
โอ้ย 80 90 แล้วลูกเอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงหน้าลงหลังแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ขอให้พี่น้องอยู่มีแฮง
บ่จื่อฮอดหลานซ้ำบ่จัก
พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สาธุ
หลานชายก็บ่ เพิ่นบ่อยากเห็นเด้พี่น้อง คันบ่จื่อเสียงปากเพิ่นว่า จื่อเสียงปากเจ้าว่าเป็นหลาน
เสียงปากแล้วจังว่าหลานน่ะ อันนี้บ่าวจ้อยบ่
แม่น
เฮาบ่ได้ค่อยเข้ามา มาเฮ็ดงานนำลาวแหละย่าเฮาก็ได้ ส่งปูนมื้อค่ำ มันค่ำมันมืดแล้วก็ลางเทื่อบ่ได้มา
จื่อเสียงปากแล้วจังจื่อ คันบ่จื่อเสียงปากแล้วก็เบิ่งซื่อ
ๆ หลังจากนั้นก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
ได้แนวของ
อย่าลืม
มาฝากมาต้อน
ขอบใจ FC ทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องที่เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจแม่ใหญ่เขียวและบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย สบายดี